สวัสดีค่ะ ร้าน Apple Shop บาร์บี้ ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเตียงนอนตุ๊กตากันนะคะ จะมี3สีนะคะ ม่วง ส้ม ชมพูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะคะ สิ่งที่จะได้นะคะ คืออันนี้ เตียง หมอน ผ้าปูที่นอน อันนี้ปลายเตียงนะคะ อันนี้หัวเตียง และสองอันนี้คือขาเตียงนะคะ เรามาเริ่มประกอบกันเลย ประกอบไม่ยากค่ะ มาดูกันเลย ประกอบยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย เอาตรงที่มีรูไว้ข้างล่างนะคะ ประกอบหัวเตียง นี่ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ กดเข้าไปเลยนะคะ เป็นพลาสติกเนื้อแข็งค่ะ ไม่หักง่ายๆนะคะ ทนทานมาก อันนี้ก็กดเข้าไปอย่างนี้ กดเข้าไป นี่ให้ดังปักๆนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ เสียบไปตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นขาเตียง นี่ แค่นี้ แล้วก็เอาผ้าปูที่นอน ปูไปเลยค่ะ นี่ เอาหมอนวาง เพราะเดี๋ยวเราจะเอาให้ตุ๊กตานอนกันนะคะ ทะแดน เสร็จเรียบร้อย มาดูความงามของเตียงกันนะคะ อันนี้ตรงปลายเตียง อันนี้จะเป็นข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงที่นอน อันนี้หัวเตียง ตอนนี้ประกอบเสร็จทั้ง3สีเลยนะคะ ดูความสวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตามานอนนะคะ ตุ๊กตานอนบนเตียงอยู่นะคะ สวยงาม ถ้าน้องๆคนไหนมี ตุ๊กตาอยู่หรือเล่นตุ๊กตาอยู่ เตียงนอนตุ๊กตาไม่ควรพลาดค่ะ จะนอนชิดกันก็ได้นะคะ นอนได้เยอะเลย ราคาไม่แพงค่ะ สั่งซื้อกันได้ที่ แฟนเพจ ร้าน Apple Shop บาร์บี้ ได้นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ